สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเงิน1ล้านหายวับไปกับตาถูกเลขท้าย2ตัว500ใบแทบช็อกเจอสอดไส้ลอตเตอรี่งวดอื่นวันที่ 17 สิงหาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่านายณัฐพงษ์ คงแสนคำหรือดีเจวุฒิอายุ 37 ปีชาวจังหวัดเลยเดินทางเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสภ.เมืองเลยหลังตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 สิงหาคมซึ่งถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวหมายเลข 88 จำนวนกว่า 500 ใบแต่พบว่ามีสลากงวดอื่นปะปนมาด้วยนายณัฐพงษ์เปิดเผยว่าตนได้ซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย 88 งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมทั้งซื้อทางออนไลน์เพจขายสลากย่านสนามบินน้ำแผงทั่วไปและซื้อจากคนเดินเร่ขายระหว่างวันที่ 2-15 สิงหาคมรวม 500 ใบคิดเป็นเงินกว่า 50,000 บาทซึ่งเป็นครั้งแรกที่ตนซื้อสลากมากที่สุดในชีวิตหลังจากประกาศผลรางวัลตนก็นำลอตเตอรี่มาตรวจปรากฏว่าในจำนวน 500 ใบมีชุด 15 ใบเป็นสลากเก่างวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปะปนมาด้วยซึ่งเป็นเงินรางวัลจำนวน 30,000 บาทตนเสียความรู้สึกมากและไม่รู้ว่าสลากเก่าชุดนี้ซื้อมาจากแหล่งใดแต่คาดว่าน่าจะมาจากเพจ Facebook ผู้ค้าแถวสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีวันนี้ตนจึงได้เดินทางมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อแจ้งเตือนภัยให้ประชาชนผู้บริโภคระวังมิจฉาชีพสอดไส้สลากเก่าเหมือนเช่นที่ตนโดนมาแล้วนายณัฐพงศ์กล่าวอีกว่าสำหรับเลข 88 ครั้งนี้ที่ตนซื้อได้มาจากเหตุการณ์หลังน้ำท่วมบ้านสูบคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งรู้จักมักคุ้นกันดีได้เข้ามามอบเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยมีตนเป็นผู้ประสานงานและนำคณะเข้าพื้นที่เสร็จแล้วก็ได้พากันมานั่งรับประทานอาหารที่หน้าร้านไร่ไทม์การเกษตรซึ่งเป็นกิจการของตนขณะนั้นมีเด็กขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเสียหลักพุ่งมาชนด้านหน้ารถกระบะของตนอย่างแรงกรอบทะเบียนมีรอยฉีกขาดเฉพาะจุด 88 ที่อยู่ตรงกลางตนจึงตัดสินใจตามหาซื้อเลขตัวนี้จากทั่วสารทิศรวบรวมได้500ใบแล้วก็ถูกรางวัลในที่สุดแต่ต้องมาเสียความรู้สึกกับสลากเก่าที่ถูกสอดไส้ปะปนมาด้วยจึงอยากเตือนให้ระวังซื้อสลากผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือตามแผงต่างๆให้ตรวจสอบดูให้ดีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ